แปลงร่าง จืดปิ้ง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube มื้อนี้ก็อยู่กับช่องนุยชายหล่า Channel คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อที่สองครับ มาเปิดหน้ายางครับ มื้อวานนี้ครับ ผมจะกรีดฝั่งทางพุ้นครับ มื้อนี้มากรีดฝั่งทางนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวครับ ก่อนสิไปครับ เดี๋ยวขอแปลงร่างก่อนครับพี่น้อง แป๊บหนึ่งครับ เปลี่ยนชุดยูนิฟอร์มครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนชุดก่อนนะครับพี่น้อง ชุดยูนิฟอร์มครับ ชุดทำงานครับ ชุดนะครับ ไปครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห ครับ ไปทำงานครับวันนี้ครับ หลังจากเปลี่ยนชุดแล้วนะครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือ ยากันยุงนะครับ มาสวนยางแล้วยุงหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่ยากันยุงแล้วไปกรีดกันเลยครับพี่น้อง มีด ไปกรีดกันเลยครับพี่น้อง
ถ่ายกูก็เขินเป็นเด้
นี่ครับ มื้อนี้มื้อที่สองครับพี่น้อง ของการเปิดหน้ายาง พอแล้ว มันบาดแล้วหั่น มันหน้าเก่ามันบาดนี่ หน้าทับนี่มันบาด กระตุกกระตุกให้น้ำยางมันแบบกระตุกกระตุก เข้าสู่มื้อที่สองครับพี่น้อง มื้อนี้ มื้อวานนี้กรีดฟากทางพุ้นครับ มามื้อนี้กรีดฟากทางนี้ครับ มันยาวครับ คร้านย่างครับ กรีดได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นนะครับพี่น้อง
มึงมามีดให้กูก่อนนะ
นี่ครับกรีดยางแล้ว ก็มาพักเมื่อยนะครับพี่น้อง เราจะหยอดน้ำกรดต้นที่มันออกครับ ต้นไม่ออกเราก็ไม่ต้องหยอดครับพี่น้อง ไปโอ้เมื่อยกรีดยางไปว่ามันบ่เมื่อย แต่ว่ายางบ้านผมมือนี้ประมาณ ราคายางสด 23 บาทครับ ครับพี่น้องเศร้าเมื่อยก่อน เมื่อยแห้ง จากผมมาเปลี่ยนโป้วางรอบเช้าครับ นี่รอบนี้ได้ออกมาหยอดแล้วครับนี่ครับ หยอดครับ เบิ่งวิธีการหยอดอัน ต้นที่มันออกหลายๆฮะอันนี้น้อยเอาไปใส่ไปเลยไปครับตามเบิ่งครับถือไปยังครับน้ำมือครับ
ถ่ายเจ้าของนะ
ถือไปยังครับน้ำมือ <laughs> ถือมานะครับยังถืออยู่นะครับน้ำมือถือมายังครับอันน้อยๆฮะบอกท่านผู้ชมนะครับ นะครับอันลงน้ำหลังบริยอดหยอดโปครับโทษครับบริยอดกดครับมันบ่แข็งครับนะครับ ครับยันลงยังถือไปอีกอยู่ครับอันนี้โอ้เสียดายครับมันขาวๆนะนี่ครับถือไปยังครับ
ห่วย
นี่ครับมันหลายเขาก็แบ่งออกมาสิครับ แบ่งใส่กระโปงครับ เฮ็ดเป็นสองสามโป้แล้วครับ นี่ครับ ครับเอาขี้นี่ใส่ครับ เอาก้อนนี้โอ้เกือบคว่ำนี่ครับ อันที่เราแบ่งออกนะครับเราก็จะมีขี้ของเรา
เกี่ยวมาเพิ่มมา
อย่าเทอย่าเท โอ้ยเข้ากล้องครับ